เอาเลยเอาเลย เอากัดคอ กัดคอเลยกัดคอ เอาเอิ้นเอา เอา เออ เอา อืม คุบกระโดดคุบ เอาคุบ เอามัน คุบ เออเอา คุบเลย เอา เอาคุบคุบ เอา เอามันเอิ้นเอามัน เอา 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 คุบลูกคุบเออ เอาเลยบาดนี้เอาจัดการบาดนี้กระโดดเลยเอิ้นเอาเอิ้นเอาไต่เลย กระโดดจัดการเลยเอา เอาอีกฟาดเลย ฟาดคุบเอิ้นเอา คุบไต่เลยเอาไต่เลยอืมเอาแม่งโง่บ่ขึ้นแล้วเอา เอาคุบเอิ้นน่ะ อืม เอาเลย เอาเลย พอแล้ว